เรื่องของค่าตัวท่านที่ทุกคนไทยมีบัตรประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ท่านก็จะได้สิทธิ์มีมูลค่าถึงคนละ 20 ล้านบาทนะฮะ 20 ล้านบาท สิทธิ์นี้ท่านได้โดยมาตรฐานสี่พิหลักไทยประกาศ ประกาศโดยประชาชนนั่นแหละตัวท่านเนี่ยที่มีบัตรประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปอ่ะเป็นผู้ประกาศ หมายว่าท่านส่งใบแสดงเจตจำนงมาประกาศใช้มาตรฐานสี่พิหลักไทย ประกาศเพื่อทำการเมืองโลกทำการเมืองโลกนะเมื่อประกาศมูลค่าตัวท่านก็จะขึ้นเลยนะเป็น 20 ล้านบาท และคราวนี้ท่านก็จะต้องแปลงในมาตรฐานสี่พิหลักนั้นก็จะบอกว่าแปลงอย่างไรกำหนดให้ไปแปลงนะในสี่พิหลักนะอภิหลักที่สองนั่นแหละท่านจะต้องแปลงอภิหลักที่หนึ่งนั้นท่านประกาศนะอภิหลักที่สองแปลงอภิหลักที่หนึ่งคือ ระบอบธรรมาธิปไตย หรือประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองที่ประกาศต่อเวทีโลกนะแล้วอภิหลักที่สองท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ท่านสมัครมาแล้วก็จะแปลงสิทธิ์ของท่านให้เป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะมนุษย์ทองคำวินัยผมก็ได้อธิบายแล้วว่าจะแปลงตัวเองได้ก็ต่อเมื่อมีห้าหลักการนะห้าหลักการนั้นก็จะทำให้ท่านแปลงเงินได้นะแต่ทีนี้ไอ้ห้าหลักการนั้นจะแปลงได้ก็ต่อเมื่อเราไปติดต่อทำดีลตกลงกับต่างประเทศ แล้วประเทศต่างๆนั้น say yes เอาด้วยกับระบบการค้าใหม่ ที่ไม่ใช่ทุนนิยมเป็นทุนสมมาตรนะทุนสมมาตร ซึ่งไปเสนอประเทศไหนเนี่ย ประเทศไหนเขาผมเชื่อว่าเสนอ10ประเทศเนี่ย เอาเป็นว่าปฏิเสธน่าจะมี2ประเทศอะนะให้3ไปเลย เหลือ7ประเทศใช่ไหมเราทำอย่างนี้สักกี่ครั้งเดียว7 5 3 5ก็35ละเอาไม่ทำ10ครั้งก็ได้70ประเทศอ่ะทำ10ครั้งก็ได้70ประเทศติดต่ออย่างเงี้ยสัก10ครั้งได้70ประเทศแล้วแต่ว่าเราหวังผลแค่20ประเทศขึ้นไปก็ประชาชนก็จะได้แล้วเพราะว่าต่อไปก็จะมีประเทศมาสมัครเรื่อยๆนะเราจะที่นี่จะยกตัวอย่างสัก50ประเทศที่เห็นด้วยนะในโลกนี้มีเอาสัก50ประเทศเห็นด้วยนะแค่50ประเทศเนี่ยมันทำให้ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยจะได้เงินมูลค่าของประชาชนไปประเทศละ10ล้านล้านบาท 10 ล้านล้านบาท แล้วเวลาเราติดต่อและติดต่อทั้งระดับบนระดับล่าง ระดับบนคือตัวรัฐบาลนั่นเองติดต่อรัฐบาลที่เป็นอยู่ รัฐบาลใดที่เป็นอยู่นั้น รัฐบาลนั้นก็โชคดี หมายว่ารัฐบาลนั้นจะได้อยู่อีกสองสมัย โดยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งหมายว่ารัฐบาลนั้นสมมติอีก2 ปีจะหมดอายุแล้วหรือปีหน้าต้องจัดเลือกตั้งแล้วคราวนี้ถ้าประกาศ มาตรฐานประเทศไทยนะ ตกลงเอามาตรฐานประเทศไทยที่ประเทศไทยไปเสนอ เพราะประเทศไทยทำการเมืองโลกไง ทำโดยประชาชนทำ การเมืองโลก เขาเอาด้วยตามดีลที่ผมเสนอไปแล้วเขาตกลงเอาด้วย เขาก็จะได้ อยู่อีก10 ปีอ่ะอยู่อีก10 ปีเป็นสองสมัยอ่ะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไหนก็ปรารถนาจะอยู่อีกโดยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งฉันได้อยู่ดูแลประเทศอีก10 ปี ถ้าฉันตกลงทำระบบการค้า ทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยม ซึ่งระบบทุนนิยมไม่มีใครประเทศไหนต้องการ นะ ประชาชนต้องการ อยากได้ทุนนี้ รัฐบาลนั้นก็อยากจะ ให้ประชาชนได้ระบบทุนใหม่ แต่ถ้ารัฐบาลนั้นยังชอบทุนนิยมก็อาจปฏิเสธก็ได้ แต่ปฏิเสธยังไงเขาก็ต้องไปเสี่ยงอีกเพราะเขาหมดอายุแล้วไง แต่ถ้าเรื่องของประเทศไทยเขาจะต้องคิดมากคิดหนักคิดใหญ่เลย รัฐบาลนั้นต้องคิดมากคิดหนักคิดใหญ่ <laughs> คิดว่าเราจะอยู่อีก10 ปีดีไหม10 ปีเป็นรัฐบาลสุดท้าย ช่วง10 ปีเนี่ยโอ้โหเขาก็ได้อะไรเยอะแยะละ ผมเชื่อว่าไปติดต่อในประเทศรัฐบาลนั้นจะต้องชั่งน้ำหนักต้องคิดแล้วว่า เลือกที่ประเทศไทยทำเสนอดีกว่าเอาดีลประเทศไทยดีกว่า ได้อยู่อีก10 ปีอ่ะไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งอีก10 ปี แล้วก็ปล่อยให้รัฐประชาชนปกครองตนเองนั่นเอง ดังนั้นประเทศไหนที่ say yes กับประเทศไทยประชาชนนั้นจะได้ปกครองตนเองตามประเทศไทย แต่ต้องรอประเทศไทยนำไปก่อน10 ปี10 ปีนะฮะแล้วเขาจึงจะได้แล้วช่วง10 ปีก็จะมีรัฐบาลเขาเนี่ยดูแลไป2 สมัย นะดูแลไป2 สมัยโดยทำดีลตกลงกับประเทศไทย แล้วประเทศไทยจะนำเงินเนี่ยเข้าไปในประเทศเขา10 ล้านล้านบาท รัฐบาลนั้นก็ happy โอ้อยากได้เงิน10 ล้านบาทเป็นผลงานของรัฐบาลนั้นด้วยและเป็นรัฐบาลสุดท้ายแล้วประชาชนก็จะได้ปกครองตนเองรัฐบาลนั้นอยู่10 ปีก็เพียงพอแล้ว กับสมัยที่อยู่รวมแล้วเป็น3 สมัยอ่ะโอ้โหมันคุ้ม เพราะนั้นรัฐบาลไหน say yes ทั้งนั้นแหละ นะอันนี้แค่ concept ง่ายๆนะ รายละเอียดเขายิ่ง ไม่ปฏิเสธเลย <laughs> นะเพราะว่า เมื่อเขา say yes นะ ประเทศเขาจะต้องสร้างเมือง10 กว่าเมืองอ่ะ10 กว่าเมืองแล้วแต่ละเมือง4 สไตล์4 สไตล์4 4 16อ่ะ16 เมืองเขาต้องสร้าง16 เมือง เพราะนั้น เมื่อสร้างเมือง10 กว่าเมือง นะเมืองที่มันเมืองมันบริโภคสินค้าทุกอย่างไง ดังนั้นพลเมืองเขาจะมีงานทำอุตสาหกรรมเกิด อุตสาหกรรมทั้ง4 ชนิดอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมการบริการอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลกนี่แหละคนไทยทั้งหลายเป็นผู้ไปลงทุนหมดเลย ท่านไป เป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมนี่หมด แล้วลูกจ้างทั้งหมด ก็เป็นพนักงานของท่านก็จะมาอยู่ในเมืองใหม่ที่ท่านสร้างนั่นเอง นะแล้วเมืองมีสี่สไตล์ โดยแบ่งเป็นเมือง slow life 2เมือง เมืองไฮเทค2เมือง slow life ก็เป็นแบบกรุงศรีอยุธยาประเทศไทยใช้กรุงศรีอยุธยาเลย นะแล้วก็ แบบกึ่งพุทธกาลอันนี้ slow life 2เมือง ส่วนเมืองภายใต้ chipset เมืองไฮเทคก็มี2เมือง นะเมืองแบบ ภายใต้ chipset กับเมืองแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลก เดี๋ยวผมไปอธิบายทีว่าแต่ละเมืองมีลักษณะยังไง แต่เอาแค่นี้ให้เห็นภาพนี้ก่อน ไม่เห็นภาพว่าประเทศนั้นจะต้องสร้างเมืองอ่ะการสร้างเมืองใช้เงินมหาศาล เงินจะต้องเดินสะพัด งานมีทำเศรษฐกิจเดินฉุดเศรษฐกิจ GDP 2หลักอย่างแน่นอนตลอด 10 ปีนี้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไหนก็ยินดีเป็นผลงานของตัวเอง เพราะฉะนั้น เขาจะ say yes ทำดีลตกลงประเทศไทยแน่นอน ไปติดต่อ 10 ประเทศ ผมว่าปฏิเสธสัก2อย่างมาก 3 7 ประเทศ 7 ประเทศทำงี้10 ครั้งเราได้ 70 ประเทศ เอาสัก 8 ครั้งก็ได้ไม่ต้อง 10นะเนี่ยภายในปี 67 68เนี่ยควรจะได้ ชาติสมาชิกแล้ว เมื่อเราได้ชาติสมาชิกเนี่ย มันทำให้คนไทย ได้เงิน 20 ล้านเนี่ย20 ล้าน20 ล้าน ผมเชื่อว่าภายในปี 67 เนี่ย น่าจะได้ 10 ล้านก่อน อีก 10 ล้านที่2เนี่ยขอให้เป็นปี 68 ปี 67 เนี่ยควรจะได้ 10 ล้าน ถ้าโชคดีได้ 20 ล้านเลยก็ยิ่งดี นะแต่ว่า 10 ล้านเนี่ยน่าจะได้ภายในปี 67 แต่ทีนี้ก่อนที่จะได้ 6ก่อนจะได้ 10 ล้าน 20 ล้านเนี่ย จะมีอีกเงินหนึ่ง เป็นเงิน 72,000อันเนี้ยเป็นเงินของประชาชนเองอะเป็นเงินของประชาชนรับผิดชอบเองนะ เป็นเงินของประชาชนจะลงทุนประชาชนจะประกาศลงทุน ทุกคนส่งในใบแสดงเจตจำนงแล้วไอ้72,000นี่ก็ เป็นเงินของประชาชนที่ลงเซ็นละเซ็นนามละลงนามละพอลงนามปุ๊บเนี่ย เมื่อส่งมาทุกคนเป็น 40 ล้านใบเนี่ยไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ธนาคารชาติต้องปฏิบัติ เหตุที่ต้องปฏิบัติก็เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์นำร่อง แล้วอย่างมันเป็น โปรเจกต์นำร่องเป็นโปรเจกต์ที่จะประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจด้านสันติธรรม เพราะฉะนั้นจะต้องมา ควบคุมการเงินมีระบบการเงินของตัวเองเงินสกุลเงินบาทก็จะแข็งแกร่ง เป็นเงินที่จะ มาแทนเงิน เทียบเท่ากับเงินยูโรเงินบาทจะแข็งแกร่งเทียบเงินคนทั้งโลกจะใช้เงินบาทกันเพราะประเทศชาติสมาชิกต่างๆเนี่ย เราเอาเงินบาทไปลงนะครับใช้เงินบาทเพราะฉะนั้นเงินบาทสกุลบาทก็จะเป็นที่ใช้ นะเราใช้เงินสกุลเงินบาท เพราะเงินดิจิตอลบาทก็จะเป็นเงินที่สกุลเงินหนึ่งของโลกนั่นเองเพราะนั้นธนาคารชาติก็จะต้องมา รับผิดชอบดูแลเพราะหน้าที่ของธนาคารชาติคือปรับเสถียรค่าเงินทีนี้เงินบาทมันกระจายไปทั่วโลกเนี่ยเป็นเงินหลักของโลกเอาต้องดูแลใหม่ละตั้งมาตรฐานใหม่ทฤษฎีใหม่มาตรการใหม่นั่นแหละมันจึงเป็นโปรเจกต์นำร่องที่ธนาคารชาติปฏิเสธไม่ได้และผมก็เชิญ ผู้ว่าธนาคารชาติมาร่วมงานนี้ด้วยมาเป็น อนาคามีธิปไตยอ่ะ มาร่วมทีมเลยเป็นทีม10ปฏิวัติ10ทีมมาร่วมทีมเลย ท่านผู้ว่าก็ต้องมาร่วมมาเป็นส่วนนี้ด้วยเพราะนั้นธนาชาติยังไงก็ต้องทำ ทีนี้ประชาชนเขาเซ็นอยู่แล้วเพราะเขารับผิดชอบ 72,000 นี่ เมื่อมีผู้รับเซ็น ประธานชาติก็เอาเงินที่รับประชาชนเซ็นนั่นแหละ ผลิตเป็นเม็ดเงิน นะผลิตเป็นเม็ดเงินท่านอาจจะฟังงงๆนะ อาจจะฟังว่าเอ้ย ทำได้ด้วยเหรอไม่ต้องมีทองมาค้ำ สมัยนี้ก็ไม่ใช้ทองแล้วครับ <laughs> แต่ผมให้ท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนี่ก็ถือเป็นทองคำอยู่แล้วนะ แต่ว่าไอ้ 72,000 เนี่ย ประชาชนเนี่ย ยืนยันอีกทีหนึ่งนอกจากเป็นมนุษย์ทองคำอยู่แล้วนะ ประชาชนยืนยันอีกทีด้วยใบด้วยสัญญารับผิดชอบในเงินเนี่ย เงิน 72,000 ถ้าเกิดผิดพลาดรับผิดชอบจ่ายวันละ20 บาท วันละ20 บาท นะเป็นเวลา10 ปี ก็เป็น 72,000 แต่เรายืดได้ ให้ยืดเป็น20 ปีก็ได้30 ปีก็ได้ถ้า20 ปีก็จ่ายวันละ10 บาท ถ้า30 ปีก็จ่ายวันละ5 บาท วันละ5 บาทประชาชนไม่รู้สึกอ่ะ เข้าใจไหมเอาวันละ10 บาทแล้วกันกลางๆวันละ10 บาทประชาชนมา เราอยู่ในยุคร10เราต้องลงทุนอีก10 ปี ลงทุนวางรากฐาน10 ปีนะลงทุน10 ปี วางรากฐานไปประเทศให้กับประเทศไทยเซ็นสัญญาเรียบร้อย การเซ็นสัญญาของประชาชนนั่นแหละ มันเป็น ตัวค้ำประกันนั่นเองที่จะพิมพ์เงินพอพิมพ์เงินเข้ามาปุ๊บ 72,000 ประชาชนได้ 72,000 แล้วประชาชนก็ซื้อเสร็จก็กระตุ้นเศรษฐกิจเลยตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยกำลังแย่อยู่ เพราะฉะนั้น 72,000 ที่ประชาชนได้มาเนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจเลยเพราะที่นี่มันเป็นเงินดิจิตอลบาทไม่ใช่ดิจิตอลวอลเล็ต ดิจิตอลบาทคือเงินเหมือนเงินสด ท่านใช้ได้เลยไม่มีจำกัดพื้นที่ใดๆที่ใช้ได้เลย เพราะว่าถือว่าเซ็นแล้ว ไม่ต้องไปซื้ออะไรเป็นสินทรัพย์เพราะถ้าเซ็นแล้วถือว่า ผลิตได้ ผลิตเงินได้ นะพอผลิตมาปุ๊บ นะก็ไปจับจ่ายใช้สอยได้เลย นะเพราะมีผู้เซ็นรับผิดชอบเลยไง เซ็นอาจจะเซ็นเป็นหนี้ก็ได้แต่ถ้าเผื่อไม่ไว้วางใจ ก็ให้เป็นแบบคิดดอกยังได้เลยให้คิดดอก1%ให้1% เท่านั้นเอง นะประชาชนก็ยินดีที่จะจ่ายพอครบปีก็จ่ายไป1% แต่เชื่อว่าพอทำจริงๆนะ ทำจริงๆนะสัก6 เดือนนะ คิดว่าน่าจะได้คนละ10 ล้านละ6 เดือนน่าจะได้10 ล้านแล้วนะได้ข้อตกลงได้เป็นเอาละ10 ล้านเกิดขึ้นจริงแล้วโลกรับรู้รับทราบแล้ว ผมว่า10 ล้านน่าจะได้ภายใน6 เดือนไม่เกิน1 ปีหรอก เมื่อชนได้10 ล้านปุ๊บเอาให้1 ปี พอได้10 ล้านปุ๊บประชาชนทำไม ก็หักไปเลยไอ้10 ล้านน่ะจ่ายไอ้ 72,000 ไปเลยพร้อมดอกอีก1 ปีให้ไปเลย นึกภาพออกไหม ให้ไปเลย ผมเชื่อว่าไม่เกิน1 ปีประชาชนจะได้10 ล้าน เพราะฉะนั้นไอ้72,000เนี่ย จ่ายไปเลย แต่ถ้ามันล้มเหลวไม่อะไรเงี้ยประชาชนก็ยืนยันแล้วไงมีใบยืนยันรับรองเรียบร้อยประชาชนรับผิดชอบดูแลเองจ่ายวันละ10 บาทเป็นเวลา20 ปีจนยินดีที่จะจ่าย มาเทียบดูแล้วเนี่ย ความเป็นไปได้ตรงนี้เป็นไปได้สูงที่จะ10 ล้าน ความล้มเหลวที่จะไม่ได้10 ล้านเปอร์เซ็นต์ผมว่าน้อย สมมติมันเกิดขึ้นจริง ไม่ได้เงี้ยประชาชนก็รับผิดชอบอยู่แล้วไง ดังนั้นธนาคารชาติจึงจ่ายเงินผลิตเงิน10 ล้านให้คนละ72,000ให้กับประชาชน ประชาชนก็จะได้72,000ประชาชนก็ไปซื้อจับจ่ายใช้สอยเลยธุรกิจเศรษฐกิจเดินเลยครับเศรษฐกิจประเทศไทยเดินเลยนะฮะเนี่ย72,000เดินเลยเป็นอย่างนี้ฮะ ทำด่วนทำเร็ว ท่านจะได้ก่อน 10,000ของ รัฐบาลเศรษฐา เมื่อมาใช้มาตรฐานที่ผมออกแบบ10 หลักประชาชนจะได้72,000 72,000ทีนี้มันจะต้อง10,000ผมให้ทิ้งไว้ที่ตำบลทุกตำบล มี10,000แต่มีอีกเทคนิคหนึ่งที่ไม่ต้องจ่ายนี่ก็ได้ประชาชนก็ต้องเป็นคนส่งมายืนยันมานะว่า ข้าพเจ้าจะไม่ใช้การเลือกตั้งละ จบยุคการเลือกตั้งนี่คือการพัฒนาประชาธิปไตยนะ หน่วยงานต่างๆก็ต้องการพัฒนาประชาธิปไตยทั้งนั้นรัฐบาลไหนก็ต้องการพัฒนาประชาธิปไตยองค์กรไหนก็ต้องการพัฒนาประชาธิปไตยนั่นให้ประเทศไทยจากประชาธิปไตยปลอมที่เราใช้มา90 ปี พัฒนาให้เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงเลย คือจากประชาธิปไตยปลอมพอเป็นประชาธิปไตยปกติใช่ไหม เราไม่ได้เป็นมาปกติมาตั้ง90 ปีเพราะเราไม่ได้เชื่อร7ไม่ได้ใช้ลัทธิของร7เนี่ย ของร7เขาใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญต้องใช้รัฐธรรมนูญของร7ไอ้ร7เขาสร้างรัฐธรรมนูญสายประชาธิปไตยซึ่งมันรอมันต่อมาตั้งแต่ร5ร6ร7ก็ทำกันมาแล้วเขาเป็นรัฐธรรมนูญสายประชาธิปไตย แต่คณะราษฎรเนี่ยมันมาล้มปุ๊บแล้วมาประกาศใช้ปั๊บเนี่ยเขาเรียกรัฐธรรมนูญสายเผด็จการ ไม่เหมือนกันนะครับ รัฐธรรมนูญแบบรีบกับรอไม่เหมือนกันถ้าแบบรีบเนี่ยเป็นของเผด็จการเป็นของรัฐเป็นของคณะราษฎรนั่นเองแต่ถ้าเป็นแบบรอเนี่ยเรารอมาตั้งแต่ร5มาถึงร7เนี่ยเขาสะสมกันมาจนถึงเนี่ยเขาเรียกรัฐธรรมนูญแบบรอซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งการสร้างชาติประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญจะมีหน้าที่รอเป็นกระบวนการสุดท้าย แล้วมันก็เป็นการสุดท้ายแล้วร7ก็ทำมาจนมันสุดท้ายเขาจะประกาศอยู่แล้วเพราะเขาทำมาตั้งแต่ร5นะร5ร6ร7มันเป็นกระบวนการสุดท้ายที่เขาจะประกาศมันสมบูรณ์แล้ว มันพร้อมที่จะประกาศใช้ได้แล้วไอ้คณะราษฎรมาตัดหน้าร7แล้วก็ให้ร7เซ็นใช้รัฐธรรมนูญของเขาอ่ะของคณะราษฎรไม่ยอมใช้รัฐธรรมนูญของร7ร7ก็บอกไม่ถูกนะให้แก้ไขบอกมันแก้ไขมันไม่ยอมแก้ไขคณะราษฎรอ่ะ จน2 ปีไม่แก้ไขร7เห็นชัดเจนแล้วมันชัดเจนชัดเจนชัดแจ้งก็เลยประท้วงมันด้วยการ ลาออกด้วยการสละราชย์เนี่ยก็เอาอำนาจของร.7ทั้งหมดให้ประชาชนก็อยู่ในใบพระราชเลขาแต่ให้มาแล้ว88ปียังใช้ไม่เป็นเนี่ยผมนี่ต้องมาอธิบายวิธีการใช้นี่แหละครับ จึงต้องมาอธิบายวิธีการใช้ให้กับประชาชนให้ใช้ให้เป็นเสียทีหลงทางกันมาตั้งนานแล้วถึงเวลาใช้เป็นได้แล้วนะ เริ่มแรกท่านก็จะได้ 72,000 รีบด่วนเลย รีบส่งใบแสดงเจตจำนง 72,000 ท่านจะได้เร็วๆเนี่ยขึ้นอยู่กับท่านส่งใบแสดงเจตจำนงเร็วเท่าไหร่นะภายใน2เดือนท่านก็จะได้ 72,000เนี่ยภายใน1เดือนท่านก็ได้ 72,000 เร็วขึ้นอยู่กับส่งใบแสดงเจตจำนง เพราะฉะนั้นทุกบ้านไปบอกลูกบ้านแจ้งลูกบ้านให้ทราบรีบปรับอัปเดตตัวเองด่วน รีบส่งใบแสดงเจตจำนงด่วนรีบไปทำพิธีในโบสถ์ด่วน เพื่อยืนยันตัวเองนะที่จะเป็นโสดาบันธิปไตยเพื่อจะได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครองเพื่อจะปกครองประเทศเองต้องไปทำพิธีที่โบสถ์ที่ศาสนสถานศาสนา ไหนก็ไปทำศาสนสถานของท่านนะ แล้วก็รวบรวมใบแสดงเจตจำนง ตามที่ผมได้ออกแบบนะเท่านั้นแหละประเทศไทยก็จะเกิดใหม่เปลี่ยนแปลงกันแบบชัดเจนเป็นประเทศไทยตัวจริงสักทีไม่เดินหลงทางเหมือนอย่างปัจจุบันที่หลงทางกันอยู่แล้วประชาชนก็ได้แต่อ้าปากทำอะไรไม่ได้แก้ไขอะไรไม่ได้ นะ เนี่ยท่านเห็นอยู่แล้ว นายกทักษิณมาเนี่ยท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าประเทศมันเพี้ยน มันพิลึกพิลั่นมันเพี้ยนมันโอ้โหมัน โอ้ มันเป็นประเทศได้ยังไงแบบนี้ท่านก็เห็นอยู่แล้วนะนี่เราอยู่ในที่ที่ผิดมา90ปีจบได้แล้วหมดยุคได้แล้วนะเข้าใจนะ ผมมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดเลย ก้าวหน้าสูงสุดของประเทศไทย นะแล้วก็ของโลกด้วย เพราะแต่ว่าต้องเกิดที่ประเทศไทยก่อนนะประเทศไทยเกิดแข็งแกร่งเป็นตัวเป็นตนเป็นประเทศไทยใหม่แล้วต่อไปจะเป็นนำโลกแล้วเพราะเราจะเป็นประชาติมหาอำนาจ ของโลกเป็นมหาอำนาจด้านสันติธรรมไปถือดุลที่3ของโลกตอนนี้ดุลที่1อเมริกานาโต้ดุลที่2จีนกับกลุ่มบริก ดุลที่3คือประเทศไทย กับกลุ่มชาติสมาชิกที่เราประกาศหานี่แหละถ้าได้ชาติสมาชิกโอ้โห20ประเทศขึ้นไปนั่นแหละประเทศไทยเริ่มเป็นชาติมหาอำนาจสันติธรรมแล้ว ประชาชนก็จะได้คนละ20ล้านแล้ว แต่ก่อนจะได้ท่านสามารถได้ 72,000 ก่อนด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงมาส่งภายใน1เดือนก็จะได้ 72,000 กันภายใน1เดือนแต่ตรงนี้ส่งเร็วเท่าไหร่ได้เท่านั้นส่วนใน10ล้าน20ล้านเนี่ยเราต้องไปเจรจากับต่างประเทศ ถ้าต่างประเทศเห็นด้วยเอาด้วยอ้าว ท่านก็จะได้20ล้าน แต่10ล้านเนี่ยเจรจาภายในประเทศก็ได้ภายในเครือภายในภูมิภาคเรานี่ก็ได้ ก็จะได้10ล้าน เห็นภาพไหมฮะคือในระดับตำบลเนี่ยได้ 72,000 ทุกตำบลก็จะส่งเงินไปให้บ้านเลขที่ต่างๆส่วนภายในประเทศและภูมิภาคของเราเนี่ยท่านจะได้10ล้านแต่ถ้าทั้งโลกเลยท่านจะได้20ล้านสเกลเป็นอย่างนี้นะ ขอให้เห็นภาพอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก่อนเอาละคลิปนี้ก็อธิบายแล้วก็รีบตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองด่วนดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยแล้วมาประกาศตัวเป็นนักอนาคตศาสตร์แล้วได้วางวิสัยทัศน์ไว้ให้ซึ่งเรียกว่าสี่พิลักษ์ไทยที่เราจะต้องประกาศต่อเวทีโลก ท่านก็เพียงแต่นั่งดูคลิปผมเมื่อดูแล้วเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาก็ส่งใบแสดงเจตจำนงส่งมาเร็วภายใน1เดือนท่านก็ได้ 72,000 เร็วเท่านั้นอ่ะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ รีบดูคลิปวิดีโอผมด่วนนะแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนง ก็จะได้เร็วเท่านั้น 72,000 ได้เร็วนะขอเชิญทุกท่านตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยวิธีนี้ครับผมแอด นักอนาคตศาสตร์เป็นผู้บรรลุการช้างธิปไตยของท่าน จึงมา ประกาศชี้ทางและ แนะเทคนิค สอนเทคนิคชั้นสูงให้ท่านทำท่านปฏิบัติตามก็จะได้ตามนั่นแหละครับ ได้ของใหม่ของดีของพิเศษยอดเยี่ยมชิ้นนี้ที่เรียกว่าพรรคการเมืองไม่มีให้แบบนี้ มีเฉพาะนักอนาคตศาสตร์ ให้ท่านได้เท่านั้น ขอเชิญเข้าเรียนรู้ คลิปวิดีโอต่างๆของนักอนาคตศาสตร์และท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยกันทั้งประเทศครับขอเชิญครับผมยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ